สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับช่องดอกเหมยอามิจังกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา paint squishy กันนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะ จะเป็น squishy bun ที่มันแบบ ที่มันเบี้ยวแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่ามีมีอันที่เรา paint นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษเอ่อเป็นปังแผ่น squishy ปังแผ่นนะคะ แล้วเราก็มา paint นะ แล้วก็มีเอ่อ หมันโถนะคะ เคยทำคลิปแยกไปแล้วทุกคนก็ไปย้อนดูได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ดี ไอ วาย เจ้าอันนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวก็สวยแล้ว นะคะ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นวิปครีมแบบนี้นะคะ อย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็นกากเพชรอย่างนี้ หรือว่าไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะคะ แต่ว่ามีเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกกากเพชรแบบ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นพู่กันคู่ใจนะคะ อันเก่าเลย แล้วก็ต้องมีอันนี้ด้วยนะคะ ที่คีบค่ะ แล้วก็รองพื้น ไม่ใช่ช็อกเป็นแบบที่โปะหน้าลงไปนะคะทุกคน ช็อกโกแลตนะคะ อันนี้เป็นสีจากอเมริกานะคะ ถ้าคนซื้อต้องสั่งนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ อันนี้นะคะจะทำเป็นช็อก เราต้องทาอันนี้ก่อนนะ ช็อกโกแลตนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็เกลี่ยให้มันทั่วเลยนะคะ ระวังโดนมือนะคะ ตอนนี้ยังไม่อยากเลอะนะ อันนี้นะคะก็ ระบายหน้าให้มันเป็นช็อกบอลแล้วนะคะ แต่ก็คือมันจะเห็นหน้า ตรงนี้อยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหน่อยก็ไม่เห็นแล้ว เพราะเราจะทำเป็น แยมอันนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราใส่กากเพชรก่อนนะคะ เจ็บเจ็บเจ็บ ให้มันวิงวิงนะคะ นี่นะคะทุกคนก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะ เป็นแบบ ช็อกบอลแบบปังเลมอนนะคะ แต่ว่ามันจะเอาเอาท็อปปิ้งมาโรยมันก็เลยไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่ว่าตรงนี้มันมันไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวเปลี่ยนฉากให้นะคะ นี่นะคะทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ต้องรอให้มันแห้งนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องดอกเหมยอามิจังด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย